เหตุการณ์ฟุตบอลที่สร้างความสนใจมากในชุมชนกีฬาไทย ก็คือการแข่งขันระหว่างชลบุรี เอฟซี และ พีที ประจวบ เอฟซี ใน BYD SEALION หก ลีกหนึ่ง ที่เป็นเกมที่สร้างความตื่นเต้นและความตกใจให้กับผู้ชมทุกคน ชลบุรี เอฟซี ทีมที่มีความเป็นอิสระ และมีความมุ่งมั่นทางกีฬาก็ได้เปิดบ้านเจอกับ พีที ประจวบ เอฟซี ทีม ที่มีความเป็นอิสระ และมีความมุ่งมั่นทางกีฬาเช่นกันในเกมที่สร้างความสนใจมากๆนี้ เกมเริ่มขึ้นแล้วทั้งสองทีมพยายามเติมพลังกันเพื่อเบิกสกอร์แต่ก็ยังไม่สามารถทำประตูได้ในครึ่งแรกของเกมทำให้เกมเป็นเกมที่มีความตื่นเต้นและความตกใจอยู่ตลอดเวลา ในครึ่งหลังของเกม พีที ประจวบ เอฟซี ได้นำชลบุรี เอฟซี ด้วยการยิงประตูของประสิทธิ์จันทุมในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ทำให้ทีมเยือนมีความมั่นใจมากขึ้น แต่ชลบุรี เอฟซี ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆทีมเจ้าพีทีก็ได้กลับมาทำประตูเสมอในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ด้วยการลุ้นลูกเตะมุมของจอร์จฟิลิปเป้ที่ช่วยให้เจ้าบ้านตีเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง เกมที่สร้างความตื่นเต้นและความตกใจตลอดเวลาแต่สุดท้ายก็ยังไม่มีผู้ชนะชลบุรี เอฟซี และ พีที ประจวบ เอฟซี ก็ต้องเสมอกัน หนึ่งถึงหนึ่ง ชลบุรี เอฟซี ทีมที่ยังไม่ได้ชนะใครใน หก นัดแรกก็ได้เพิ่มคะแนนเป็น สาม คะแนน ทำให้ยังอยู่ที่รองบ๊วยลีกแต่ก็ยังมีความมุ่งมั่นในการเติบโตขึ้น พีที ประจวบ เอฟซี ทีมที่มีคะแนน หก จาก ห้า นัดก็ต้องยอมเสมอในเกมนี้แต่ก็ยังอยู่ในสถานะที่ดีกว่าชลบุรี เอฟซี ในตารางผลการแข่งขัน เกมที่สร้างความตื่นเต้นและความตกใจนี้ทำให้ผู้ชมต้องติดตามอย่างอินแบบไม่ละเลย ทั้งที่มีความตกใจและความตื่นเต้นแต่ก็ยังมีความสนุกสนานที่มากมาย แต่นี่ก็เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้นการแข่งขันใน BYD SEALION หก ลีกหนึ่ง ยังมีความสนุกสนานที่มากมายอีกมาก และยังมีความตื่นเต้นและความตกใจที่รออยู่ต่อไป คุณคิดอย่างไรกับเกมนี้ คุณเชื่อว่าชลบุรี เอฟซี จะมีความมุ่งมั่นในการเติบโตขึ้นไหม หรือว่า พีที ประจวบ เอฟซี จะมีความเป็นอิสระ และมีความมุ่งมั่นในการเติบโตในตอนนี้ มาพูดคุยกันในกลางผู้ชมกันเถอะ